มาฮอดแล้วพี่น้อง เบิ่งมอไซค์ดูก่อน มุนอภับ ไปแกะยังออกแท้บุ
ได้ว่าเขาถุงนึงนั่น
ไม่ยังไปถอดยังออกกระดอกกระเดียกันฮะ
อืม
มันบ่หยุดอยู่สภาพเก่าเลยติ
โอ้ยประกอบอยู่
มึงประกอบยังไงมึงแต่งไปหาพ่อมึงหยัง บ่เคยได้อยู่ดีจักเที่ยรถเด้อ
ไอ้เป็นหยัง
มึงมางออกไปหยังล่ะว่า ฮะ มางให้มันเป็นหยัง
มากมึงเลยถอดมันไม่ออก
นั่นแล้ว
มันห่างเดียวเองเออ บ่เสียบแม่ มั่งว่าเวลาสร้างเฮ้ยเพิ่มประกอบ
อยู่น้ำกุนก็บ่เป็นหยังเด้อเจีย หึ
เป็น
สายหยังบัดนี้สายอัน เบรกก็บ่มีบัด ปั๊มเบรกไว้ไสบัดนี้ปั๊มเบรกมัน
บางเบงมันตาย
โอ้ย
โอ้ย
บัดนี้กุญแจก็เสียติดต่อตรงติบัดนี้
เสียเหรอไอ้แกรถเสีย
มีหยังอีกบ่บ่ก็หักก็ขาดเบิด โอ้ย
เฮ็ดอยู่ดอก
ตากับยายไปไสบัด
ไปดง
หน้าเวียกบ่หน้างานคือต่อแต่ผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้
คือตอนอะไรกรีดยางนี่เลยมันเลย
เขา บ่มีข้าวสารติ คือบ่สีไว้
อืม ยกกับเบียร์กูเสียว
เราบ่ได้ซื้อหยังมาให้ตากับยายเลย ผู้ให้คักผู้ให้แน่มึงทำตัวไหมขี้ร้ายคักเถอะวะ
โอ้ไปเปียกแดงเจียจะไปแบกไว้เนาะไอ้บุญน่ะ
แบกอ้อยเขาก็เฮ็ด
หัวมากเลย โซ่
อันนี้หมากอีหยังนี่ ฮะ
ยัง
ไม่หมากอีหยังนี่
หัวขั้น
ฮะ
ขั้นเลย
บักท่านแม่มึงตีมาเบิ่งดูนี่ คือหมากไอ้ หมากอิหยังวะ หมากตำนินใหญ่บ่
นี่บกไง
วันนี้แมงไปใส่บัน
สองพัน
แมงบ่อยู่ล่ะมึงมึงหลบกับผู้ใดบัดนี่ หึ
ฮะ
แมงบ่อยู่มึงหลบกับผู้ใดบัด
บ่ลบก็ไปหรอก
มึงบ่รู้ตัวมันถึงเป็น หลบแตะกับมันแท้
ไปเปิดแม่งเดี๋ยวเขาไปให้ไหม
ฮะ
เปิด
เก็บบักนาวให้พ่อด้วยนะ
บักหน้าบ่มี
เด้เต็มต้นอยู่
มันบ่แม่นบักนาวเลย
ขาเป็นไดแน่ขานั่น
มันได้เหลือเล็กกว่า
เขานัดย่ำใดเล็กอะ
เพราะนั้น ได้
นัดปีกาย
แม่น
มึงก็บ่แปลออกบัด
บ่มีเงิน
มันเกินอายุแล้วเด่น ฝังแมนไว้หันละบ่ต้องออกดอก
ว่าไปหยังเหรอ
นั่นล่ะขามึงสิเหี่ยนน้ำเหล็ก ถ้าข้าโรงพยาบาลกูไปจ่ายท่านเบิดอยู่
ต้องเป่าซ้ำเลยนี่แหละ
นี่แม่นี่แม่บักนาวแม่มาหมุนดูเนี่ย ด้วนเฮียนในเดี๋ยวต้นนั้นเป็นไหน
ยังกว่า
บักนาวอยู่เฮียนในแหมเฮียนหลังนั้นแหมเฮียนน่ะเกียมแหม
แม่นบักนาวดินบ่
บักนาวนี่ ก็ต้นคือกันกับอยู่เฮียนใหญ่เลยนั่นน่ะ เฮียนในน่ะ นี่แหมนี่แหม มันเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่ในสองหน่วยนั่น ฮะ นี่แม่พ่ออยากได้นี่แม่สองหน่วยนี่แม่ ฮะ บ้าอีหยัง เพราะมันกันเบิดละสัว
แลนปล่อยพลังเริ่มเดินเงียบแหละ ย้ายไปปัวหัวเลยเศร้ามันเอง
มันก็ไปเลยวะ โหว่าพอสิมาก็เรียกบ่ไปฮอดเวียกฮอดงา คันมันออกไปดงกูก็จะไปหามึงอยู่ดงกูเด่น
เอ้า จักละ
แทนที่จะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังซอยเพิ่น เนี่ยนี่คนได้เว้าให้แม่ลูกเอ้ยกูอยากอายอยู่ไกลไปได้กูก็
มัน
ยินข่าวกูก็อยากอาย
ได้บอกให้เว้ยไปขอเขาให้กินได้เหรอ
นั่นละ ก็บ่ได้ขอเขาเพื่อให้กินนั่นแหละก็ทำตัวให้คนหักได้ไหม เว้าแล้วเถียงมาปั๊บ รู้ตนกูก็รู้ตนตากับยายนี่ไหม อันมือเขียวอย่าไปเอามันเนี่ยมันมันเหลี่ยมเอามือเหลี่ยมๆเกลียงๆนี่มึงเดียวเดี๋ยววะนี่
ฮะ
เห็นไหม โอ้โอ้บ่เหลี่ยมบ่เหลี่ยม
นี่สองหน่วย
อันนี้เฮียนหน่อยผู้ใดเนี่ย
ข้างในเกี่ยม
ใส่หลังใด
นั่นแหละ
เนี่ย
อ่า
อันอันนั้นเดีย
นั่นแค่หน่อยนะพี่
นวิทย์อยู่ไสบัน
วิ่งออกไปลงเล่า
เราเล่นยาอยู่ติ
บ่เล่นนี่เป็นบ้าเลยนะ
นั่นร่วมเด้บัด
ถ้าร่วมก็ไป กู้มัน
โอ้ ไปเบิ่งเทียนในพุ่นละ กรีดยางใส่มันห้อยกรีดตะเหิงนี่ ฮะ มาตัวตะกูแถะว่ากูเบิ่งบ่เป็นติ
ขึ้นด้วยเกียร์ ขึ้นพักหายาง
บรรยากาศ พี่น้องอยู่ บ้านไส้ทองห้วยเม็ก ตะกี้เป็นป่ามันมื้อนี้ตอนสมัยยายป่วงมาอยู่ ปลูกมัน ลงไปหอดปูนนาสุดปุ่นสุดถนนอีกเส้นหนึ่ง ติดกันกับวัดป่า
รวมเราเราได้เมียแล้ว
ฮะ โอ้ยแต่มึงเฮ็ดห่างเนาะ ปืนแก๊ปผู้ใดหั่น
ปืนแก้ผมเหรอ
บ่นำผู้ใดมา ก็มีเงินซื้อปืนแท้ ซื้อมาแล้วไปเฮ็ดหยังบัด
ยิงหนู
บอยเอ้ยเนาะมองกูให้มึงอยู่สำบายกูมึงก็บ่ไปอยู่เนาะ
อยู่ไหนลำบากอยู่เนี่ย มาแล้ว
ไปอยู่น้ำยาพุ่น
ไปวะ
มึงไปอยู่มึงไปยามใดยาตายมึงสิไปติ
ไปปีหน้าปีหน้าแล้ว
เอ้ย บอกไปอยู่น้ำหลวงอาวหลวงอาวบอกไปบวชอยู่หั่น แล้วบ่คันเฮ็ดเวียก
ยังเขา
น้องอยู่ไสบัดนี้น้อง
น้องไปโรงเรียน
นี่ไปหากวนตะน้องเด้อ
กวนยังท่านกวนเพียอยู่
ลูกคนละพ่อกับน้องคือเก่าเด้นั่น มันหยังพญดับเนาะสมบัติพญดับมาหลายเด้
การเหรอสมบัติ
เฮียนใหญ่ๆจังซี่ก็บ่มาอยู่นำกันเนาะนวิทย์ก็ได้จักมักไปเฮ็ดอิหยังจังซั่น
บังกะโลวะ
กินข้าวยังบัด
จุ่มดู
ปลาทูเค็ม บางหน้าเพิ่นเก็บหน้าต้นใดแต่ว่าเหลียงเบิด
เก็บไม่ได้ดกลงไปเนี่ย ผมเหลือเก็บมาก
มันเน่าเบิดแล้ว
เน่าแล้ว นี่ลงต้นของนี่แม่มันดก
เฮ็ดงานปั๊มไปบ่ ยังก็บ่จบมสามอีกล่ะ
เรียนก่อนน้อย
ก็ซอดากกูนี่
มันท่านจบนะ
อันเพื่อนเขาเลี้ยงเขาจบแล้ว
มันท่านจบเพื่อนไปสอบไปโยมปีนี้
อาบน้ำเทียบัน
อืม
โอ้
มันจะเคยว่าให้อาบน้ำ
ย สิไล่ครับน้องมึงเนาะ
มันไง มันหนาว
นี่แหละแนวกูบ่อยากมาหา
เมียเนาะไอ้อาบเลยเนี่ย
ทุเรศโพด
มาเป็น บวมไปเลย
เปียง
ขึ้นด้วยเนาะ
เงินเงินเงินขึ้นไว้บัดนี้ได้มาอยู่ไสแน่บัดนี้
ไม่จะ
ใส่เบิดบ่ให้ย้ายจักเที่ย มีแต่ขอนำเพิ่น
ไหนโอ้ ขอแล้วมันสิให้มันบ่ฝากไว้
เนี่ยเว้า
ถามมาเบิ่งเนาะ
บ่ได้มีเงินให้เด้อเอาแท็บเอา iPad มาให้แล้วนี่
เล่นยังไงบ่เนี่ย
มันก็มาเปิดเบิ่งได้ไปหยัง เอาซิมมาใส่เอาเมมมาใส่น่ะ มันใส่ได้ซิมเดียวเด่น ทำตัว ซ้ำเหมาคักแต่ว่ามึงแม่ น่ะลูกยายป่วงพี่น้อง
ยิ้มยังไง
ฮะ ยังก่อ
มาร้อยนะ
บ่มีบ่มี
นี่ยี่สิบบาทนึงนี่
เดี๋ยว
ว้า
เฮ็ดนี่มันก่อนพี่น้อง